สื่อดังเผย อาร์เซนอลได้จัดการ วางแผน เสริมแนวรุกในฤดูกาลหน้า โดยเป้าหมายที่พวกเขาล็อกไว้ ได้แก่ อเล็กซานเดอร์ อิซัค แข้งนิวคาสเซิลยูไนเต็ด และไมเคิ่ล โอลิเซ่ ปีกความเร็วของคริสตัลพาเลซ ความสนใจของอาร์เซนอลในตัว อเล็กซานเดอร์ อิซัค และไมเคิ่ล โอลิเซ่ ที่มาจากรายงานของเดอะการ์เดียนนั้น สะท้อนถึงความพยายามของทีมในการเสริมสร้างแนวรุกให้เข้มข้น และมีความหลากหลายมากขึ้น อเล็กซานเดอร์ อิซัค กับฤดูกาลที่โดดเด่นที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ด โดยทำได้ถึง 21 ประตู แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการจบสกอร์ และความเป็นนักเตะตัวเป้าที่มีศักยภาพสูง ในทางกลับกัน ไมเคิ่ล โอลิเซ่ ด้วยการทำประตูได้ 6 ประตูจาก 13 นัด ให้คริสตัลพาเลซ และความสามารถในการเล่นได้หลายตำแหน่งในแดนหน้า ทำให้เขาเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจสำหรับอาร์เซนอลที่ต้องการเสริมความคล่องตัวและความสร้างสรรค์ในการโจมตี ค่าฉีกสัญญาของโอลิเซ่ที่ 65 ล้านปอนด์อาจจะดูสูง แต่เมื่อพิจารณาถึงความสามารถของเขาและความต้องการของทีมจากลีกอังกฤษ รวมถึงการแข่งขันจากทีมอื่น เช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ การลงทุนครั้งนี้อาจนำมาซึ่งผลตอบแทนที่คุ้มค่า